สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้สาระดีๆ ยายนาวมีมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ เกี่ยวกับต้นชวนชมแน่นอนค่ะ วันนี้ยายนาวพาเพื่อนๆมาชมต้นชวนชม2ชนิด นะคะเพื่อนๆทำไมต้องบอกว่า2ชนิดนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆชมกับชวนชม ชนิดแรกนะคะ ก็คือชวนชมชนิดดอกเดี่ยวนะคะ กลีบเดี่ยวนะคะ กลีบเลี้ยงเดี่ยวนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ชวนชมดอกซ้อนนะคะ เป็นชวนชมกลีบเดี่ยวนะคะ เป็นสีแดงนะคะ สีแดงตัวนี้น่าจะเป็นทรัพย์มงคลหรือว่าอย่างไรยายนาวก็ไม่มั่นใจนะคะเพื่อนๆเนาะ สีสวย สีสด สีสดสด สีสวยๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีอีกหนึ่งสีนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คืออีกหนึ่งสี ขอบนอกจะเป็นสีแดง ขอบด้านในจะเป็นชมพูอ่อนนะคะเพื่อนๆ ยายนาวก็จำชื่อผิดชื่อถูกนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าแดงอุดมทรัพย์หรือเปล่า หรือว่า ม่วงอุดมทรัพย์ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้สายพันธุ์ฮอลแลนด์กลีบเดี่ยวนะคะ ดอกเดี่ยวนะคะ กลีบเลี้ยงเดี่ยวนะคะเพื่อนๆ ดอกดกดอกตรึมนะคะ ทุกคนกำลังติดช่อดอกออกมาอย่างดกเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านไหน ที่ปลูกชวนชมแล้ว ดอกไม่ดก ดอกไม่ตรึมนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนำชวนชมของเพื่อนๆออกมาวางกลางแจ้งนะคะ อย่าให้มีร่มปิดบังแสงแดดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าชวนชมเขาจะชอบแสงแดดนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เข้าฤดูหนาวแล้ว ดอกไม้ทุกๆชนิด ทุกๆสายพันธุ์ เริ่มติดช่อดอกออกมาให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆอย่าลืมว่าช่วงหน้าหนาวก็เช่นเดียวกัน ต้นไม้ของเราก็สามารถที่จะเป็นโรคได้นะคะ ก็ไม่อยากให้ติดเชื้อโรค เพื่อนๆก็คอยระวัง อย่าให้ชวนชมของเรา เป็นโรคนะคะเพื่อนๆ โรคลักษณะ ที่ว่ามันจะมีมากับน้ำค้างนะคะทุกคนคอยดูแลว่า ต้นชวนชมของเพื่อนๆ นี่ค่ะ จะมีใบเป็นลักษณะอย่างไร เดี๋ยวยายนาวจะพาเพื่อนๆไปชมว่าต้นที่เขาเป็นโรค ที่มาจากกับน้ำค้างเป็นอย่างไร ตัวจุดจุดเล็กๆนี่ก็คือนี่ค่ะ อีกชนิดหนึ่งก็คือไข่หนอนนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้เป็นไข่หนอน ให้เพื่อนๆเก็บทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ ตัวนี้เป็นไข่หนอนยายมะนาวจะมีทุกๆคลิปนะคะ มีหลายๆคลิปที่ยายนาวพาเพื่อนๆได้เรียนรู้เรื่องไข่หนอนนะคะ เพราะว่าชวนชม กับหนอนจะชอบกันมากๆนะคะ ทุกคนนี่ก็คือเป็นไข่ของหนอนนะคะ เพื่อนๆให้ทำลายเลยนะคะ ทุกคนเป็นไข่ของหนอนที่จะคอยมาเกาะและแทะกินยอดกิน ดอกของชวนชมของเรานะคะ เพื่อนๆทุกคนเนาะแดด 100% ชวนชมของเราก็จะติดดอกออกดอกดกนะคะ ดอกตรึมเนาะให้เพื่อนๆได้ ชื่นชมเชยชมความสวยงามของชวนชมนะคะ ทุกคนแล้ว สีสดๆอย่างนี้ ถ้าบ้านไหนที่ปลูกแล้ว สีชวนชมไม่สวยไม่สดนะคะเพื่อนๆดอกไม่งามดอกไม่ใหญ่ให้เพื่อนๆเพิ่มนะคะเพิ่มตัว EM นะคะ ช่วงนี้ต้องเพิ่ม EM ทุกๆ15 วันนะคะพูดผิดพูดถูกอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆช่วงเช้าๆยายนาวจะถ่ายคลิปตัวนี้เป็นคลิปสดๆไม่ได้ตัดต่อนะคะเป็นช่วงเช้านะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆพยายามเอาน้ำ EM นะคะตัว EM หรือว่าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้แยกประเภทนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็อีกตัวหนึ่ง EM ก็จะอีกตัวหนึ่งบ้านไหนถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถ เอาพ่นนะคะเอาพ่นต้นชวนชมของเราได้เพิ่มสีให้กับชวนชมของเราได้ดีมากๆนะคะทุกคนสีจะสดสีจะสวยงามมากๆค่ะสีจะสดแดงสวยแดงงามนะคะทุกคนเนาะถ้าใส่ตัว EM แล้วก็เติมปุ๋ยนะคะปุ๋ยสูตรเร่งดอกให้ชวนชมของเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เพิ่มสีแล้วเพิ่มดอกดกๆให้กับชวนชมของเพื่อนๆนะคะทุกคนเนาะใส่ปุ๋ยด้วยเติม ตัว EM น้ำยา EM ทุกๆ15วันนะคะเพื่อนๆแต่อย่ารดน้ำบ่อยๆนะคะทุกคนเพราะว่าชวนชม เขาไม่ชอบน้ำอยู่แล้วค่ะไปดูอีกหนึ่งชนิดนะคะที่เขาเป็นเชื้อราตัวนี้เป็นเชื้อราทางใบยายมะนาวจะพาเพื่อนๆเข้าชมเลยค่ะตัวนี้นะคะต้นนี้เป็นอันนี้ค่ะ นี่ค่ะก็คือเป็น รา ใบเหลืองนะคะใบเหลืองแต่เขา โดน เหมือนว่า พื้นที่ที่เขาอยู่ดินที่เขาอยู่ แฉะมีอาการแฉะเกินไปนะคะทุกคนมีอาการแฉะเกินไปเขาก็เลยมีลักษณะใบเป็นเช่นนี้นะคะเพื่อนๆแต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะใบเป็นอย่างนี้ใบเป็นอย่างนี้ใบมีลักษณะแบบนี้ เขาไม่ตายค่ะ เรารีบนะคะ เรารีบเปลี่ยนดินนะคะ เรารีบเปลี่ยนดินให้ชวนชมเนาะ เรารีบเปลี่ยนดินให้เขาทันที แล้วก็ไม่ต้องพยายามรดน้ำให้บ่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วใบของเขาก็จะเริ่มทยอยร่วงออกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเปลี่ยนดินแล้วใบเขาก็จะทยอยเริ่มร่วงนะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ชวนชมต้นนี้มีอาการใบแดงแดงใบไม่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ เหมือนว่าใบเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ทีนี้ยายมะนาวมาดูอาการเช็คดูอาการแล้วว่าเขาไม่ได้เกิดอาการรากเน่านะคะ ชวนชมเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใช่อาการรากเน่า เขามีใบกินอาหารไม่เพียงพอนะคะ ทุกคนกินอาหารไม่เพียงพอ มีใบลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ ยายมะนาวก็เลยมา เปลี่ยนดินนะคะ เปลี่ยนดินให้ชวนชมต้นนี้นะคะ เมื่อก่อนดินของเขาจะแฉะมากๆเนาะ จะแฉะมากๆ ยายมะนาวมาเพิ่มใบไม้นะคะ ลงไปเนาะ เพิ่มเศษวัสดุใบไม้คือใบก้ามปูลงไปให้กับชวนชมต้นนี้ ดูตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายมะนาวพาเพื่อนๆ ชม2เทคนิคนะคะ เทคนิคแรกก็คือเพิ่มสีให้กับชวนชม ทำอย่างไรสีชวนชมของเราถึงจะดอกสีสดสวยนะคะเพื่อนๆ ช่วงแรกเนาะ ช่วงนี้ก็คือยายมะนาวมาอธิบายเรื่องชวนชมของเรามีใบลักษณะที่ว่าใบแคระนะคะ ใบแคระใบแกน ใบไม่สวยนะคะ เกิดจากสาเหตุที่ว่า ชื้นแฉะดีที่ว่ารากชวนชมต้นนี้ไม่เน่า เพราะว่ายายมะนาวสังเกตดูแล้วว่าไม่ค่อยดีแล้วเป็นอาการที่ดินแฉะนั่นเองค่ะ ดินแฉะก็คือเรา มันจะมีดินเยอะเกินไป จะไม่มีเศษวัสดุใบไม้ เมื่อก่อนจะมีดินเฉพาะดินใส่ดิน ดินเยอะเกินไป จะไม่มีเศษวัสดุใบไม้นะคะ เพื่อนๆเนาะ ทีนี้ยายมะนาวมาสังเกตดูยายมะนาวรีบเปลี่ยนดินนะคะ รีบเพิ่มใบไม้เข้าไปเนาะ เอาใบไม้มาผสมนะคะ คลุกๆเข้ากันไป เขาเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เริ่มดีขึ้นแล้ว ช่อเริ่มจะสมบูรณ์แล้วค่ะ ช่อดอกเริ่มจะสมบูรณ์ขึ้นมาแล้ว นี่คือวิธีการ ดูแลชวนชมว่า อาการเขามีลักษณะแบบนี้เกิดแบบนี้คือเราต้องรู้ให้ทันนะคะ ไม่งั้นชวนชมของเราก็จะ เกิดอาการอย่างอื่นแทรกซ้อนก็คือเกิดอาการรากเน่าแล้วก็ทำให้ ดูแลยากนะคะ ตายในที่สุดถ้าเรารักษาอาการดังกล่าวไม่ทันเหตุการณ์นะคะ เพื่อนๆ การปลูกชวนชมเราก็มีเทคนิค ดีๆ คอย อธิบายชี้แนะแนวทางกับคนที่ชอบปลูกนะคะ ชอบปลูกชอบเลี้ยงชวนชมให้เพื่อนๆ ทุกๆคลิปทุกๆ EP ที่ยายมะนาวทำคลิปออกมาก็พยายามทำคลิปแนว ดีๆนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้ทุกคนปลูกต้นไม้ ทุกคนปลูกชวนชมยายมะนาวเชื่อว่ารักต้นไม้ทุกๆต้นแน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องการอยากให้เขาติดดอกช่อดอกดก ช่อดอกตึมออกมาแน่นอนค่ะ กับการปลูกต้นไม้นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ จาก EP ก่อนที่ยายมะนาวทำไปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่าเขามีลักษณะใบที่แดงแคระแกน แล้วก็ไม่ค่อยดอกออกมาแล้วบานไม่ค่อยสุดนะคะ บานไม่ค่อยเต็มที่ก็คือเขาเกิดจากอาการดินเยอะเกินไปและดินที่แฉะดินที่เยอะเกินไป แต่ดีที่เขาไม่มีอาการรากเน่าเติมขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ เราแก้ไขทันเหตุการณ์ชวนชมของเราก็จะงามขึ้นมาใหม่ได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ยายมะนาวก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องยายมะนาวเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวทำคลิปดีๆต่อไปให้เพื่อนๆออกมาได้เอาไปปฏิบัติไปปลูกไปใช้กับต้นไม้ของตัวเองนะคะทุกคนอย่าลืมดูโฆษณาให้ยายนาวด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะนาวไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายขอบคุณเพื่อนๆน้ำใจงามทุกคนที่เข้ามาชมคลิปให้ยายมะนาวจนจบคลิปค่ะ